มิ้นต์ ชาลิดาเผยสาเหตุเคยเลิกเงียบภูผาหลังคบหานาน ฝ่ายชายยังไม่ขอวิวาห์ค่ะ ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็จะได้เห็นผลงานของนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดามากขึ้นค่ะ ล่าสุดได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ได้เปิดเรื่องราวชีวิตรวมไปถึงเรื่องของหัวใจกับเหตุผล ที่ทำให้มิ้นท์เข็ดกับคนรักในวงการ และรักที่เคยถูกคนในครอบครัวห้าม ภูผาใช้วิธีเอาชนะใจได้อย่างไร มิ้นท์บอกว่าแม่ห่วงมาก เพราะว่าเรานั้นเป็นลูกสาวคนเดียว ประถมมีคนมาจีบเนี่ยคุณแม่ก็ไปด้วยคุณพ่อไปด้วยน้องก็ไปด้วยตลอด ซึ่งทางนี้ได้เล่าย้อนกลับไปตอนที่ออกเดทกับแน็กชาลี นั่นก็เป็นเดทแรกเลยค่ะ เด็กมากๆเลยในตอนนั้น บ้านอยู่ซอยถัดจากกันก็ชวนกันกินขนมมาดูสัตว์แถวบ้าน แล้วคือบ้านเราอยู่ซอยเดียวกัน เดินไปจตุจักรไปดูหนังคุณแม่ก็ไปด้วยตลอด ซึ่งคุณแม่ก็ได้นั่งคั่นกลางไม่เข้าใจว่าแม่ทำไมต้องทำแบบนั้นต้องนั่งคั่นกลางทำไม นอกจากนี้ก็เคยมีพระเอกมาจีบบ้าง แต่เราก็อกหักก็เป็นการอกหักครั้งแรกในตอนนั้นค่ะ ไปเที่ยวกันกับพี่ๆก็ไปด้วยกับหนุ่มด้วย เราก็ไปเห็นในสิ่งที่ช็อกก็ร้องไห้น้ำตาแตกวิ่งเข้าไปร้องในห้องน้ำร้องโฮกันเลยทีเดียว แบบสะอื้นไห้เสียใจมาก พี่ๆก็เข้าสอนความรักเพิ่งเริ่มต้นมันยังต้องมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะอันนี้จิ๊บๆค่ะ ซึ่งความรักกับภูผาในการที่เขาไปบวชในตอนนั้นเหมือนเราจะเลิกกัน ซึ่งมิ้นต์ ชาลิดาบอกว่าเลิกกันไปเลยก็ว่าได้ค่ะ มิ้นท์ก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในชีวิต แบบเขานั้นมี nature introvert พร้อมกับอินไปกับในเรื่องที่ง่ายอยู่แล้ว เราคบกันประมาณ 6-7 ปี วันที่เขาไปบวชเราก็ไป เพราะว่าติดถ่ายละครเยอะบวชได้เดือนกว่าๆจนวันที่ลาสึกอ้าวหายไปเลยไม่ทักมาหายไปเลยไม่โทร เราก็โทรหาพี่สาวเขาว่าในตอนนี้เขาเหมือนแบบว่ายังอินอยู่นะ บังคับให้ทุกคนเข้าวัดเช้าวัดเย็น เราก็โทรคุยเขาก็บอกว่ายังอยากจะอยู่คนเดียวอยู่เราไม่ชอบ รอเธอเอายังไงมาเคลียร์กันเลยจะคบต่อหรือยังไงก็บอกว่างั้นหยุดคุยกันไปก่อนดีกว่า มิ้นก็ตัดสินใจว่าเลิกค่ะ